สวัสดีครับพบกันในรายการ นะ ยิปซีโอซีริกร รายการของเราในรอบนี้ ก็มีผมอาจารย์ท็อปผู้ดูแลรายการก็มาแล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นผู้ดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็คอยกำกับอยู่ด้านหลังอย่างแน่นอน นะ ไม่ต้องสงสัย เร็วแซ่ เร็ว กดแชร์ออกไป เร็วเข้า คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เร็วแซ่ มันจะเสียเวลามันจะช้าเอา กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ เอาเข้ามากันได้เร็ว เร็วคนละ 9,999 แชร์ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คนละ 9,999 แชร์
พิมพ์ชื่อแชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามดูที่คำว่าสด นะ ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าไม่ได้อยู่แล้วจะอยู่ก็ต่อเมื่อมีคำว่าสดเท่านั้น เร็วเซ่
ระวังความดันขึ้นนะคะ
นะ เร็ว เร็วเซ่ อย่า
ใจใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวความดันขึ้น
ให้ อย่าเร็ว กดแชร์ออกไป บอกให้กดแชร์ไง นะเอาละ ใครที่ต้องการเรียนรู้วิชาไพ่ยิปซีโดยมีท่านอาจารย์โอ นะ วิชาเนี้ยเอาบอกตรงๆเลยใครที่อยากรู้นะเกี่ยวกับการงานการเงินความรักที่คอยมาถามคนทั่วไปอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาบอกรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามโลกเนี้ย ความรู้ไม่เน่าไม่บูดแต่คนมีสิทธิ์ตายได้ไอ้ตายเรื่องปกติแต่การที่มีความรู้ติดตัวเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรรู้ไหมช่วยเรื่องทำมาหากินไม่ว่าเราจะแก่ขนาดไหนเราก็มีเงินกินเงินใช้สามารถที่จะเข้าหาผู้คนได้อันนี้พูดจริงๆนะ แต่การที่เราอ่ะไม่ยอมเรียนรู้ไม่ยอมตามหาความรู้เนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ลำบากขึ้นเพราะฉะนั้นการดูหมอการดูดวงหรือการซื้อตำราเหล่านี้ที่เกี่ยวกับไพ่ยิปซีเนี่ยก็ถือเป็นการลงทุนด้านอาชีพประเภทหนึ่งนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ใครอยากติดต่อใครอยากสื่อสารใครอยากที่จะสามารถที่จะดูดวงรู้ชะตาผู้อื่นได้คุณก็ต้องค่อยๆศึกษาเรื่องราวเหล่านี้แล้วคุณก็จะเป็นผู้ที่รู้จริงเพียงแต่ว่าคุณจะต้องหัดอ่านหน้าไพ่ให้ได้เท่านั้นเองนะก็สนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้เพราะว่าวิชานี้มันไม่ใช่วิชาที่มานั่งโกหกคนแต่เป็นวิชาที่ เกิดขึ้นจากสถิตินะเป็นแบบสแตทประเภทหนึ่งที่สามารถจดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นผู้นั้นจับได้ก็ตอบอย่างนั้นได้ถ้าใครจับได้อะไรมันจะออกอย่างนั้นเลยไพ่นะเพราะว่าไพ่หน้าไพ่มันไม่โกหกคนอยู่แล้วเขาบอกว่าหน้าไพ่โกหกคนเอาอะไรมาตอบมันก็คือหลักสถิติหรือสแตทถ้าคุณไปเรียนมหาวิทยาลัยคุณก็ต้องเรียนสถิติอยู่แล้วเอาพูดตรงๆนะ นะเพราะฉะนั้นความรู้ไพ่ยิปซีมันก็เหมือนหลักวิชาสแตทประเภทหนึ่งนะเข้ามากันได้ครับนะคนละ 9,999 แชร์เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ ก็อยากจะบอกทุกคนนะว่าเวลาเราถามว่าที่ซื้อไพ่ยิปซีไปเพื่ออะไรหนึ่งเปิดช่องทางให้กับตัวเราเนี่ยให้เราตัวเราได้มีอาชีพเสริมให้ตัวเราได้มีทางรอดมากกว่าทางอื่นเพราะฉะนั้นน่ะผมถึงแนะนำไงวิชาไพ่ยิปซีให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจไม่ใช่ว่ามานั่งงมงายกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้เป็นสิ่งเป็นของจริงเพราะเรามาบอกกันเพราะอะไรมาวิชาศาสตร์ใดเป็นศาสตร์จริงย่อมอยู่รอดแต่ศาสตร์ใดไม่ใช่ศาสตร์จริงศาสตร์นั้นก็เป็นศาสตร์หลอกคนเอาว่าตรงๆนะ ศาสตร์นี้เป็นศาสตร์จริงครับนะไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นศาสตร์จริงเป็นศาสตร์เชิงวิชาการ
พาเมล่าคอมเมน
มีการจดบันทึกไว้จริงฮะ
พาเมล่าคอมเมนต์ รู้ว่าค่ะ
นะพาเมล่าคอมเมนต์สมิธนะครับผู้วาดภาพก็คือผู้ให้กำเนิดไพ่นะที่เกาะอังกฤษนะมาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว นะ มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพราะฉะนั้นในไพ่ยิปซีเนี่ยมันจะมีความหมายไพ่ หลายๆคนบอกว่าเราทำไมเราจะถึงจะรู้ดวงชะตาผู้อื่นการที่เราจะรู้ดวงชะตาผู้อื่นในการเปิดไพ่ยิปซีถือว่าเป็นหลักวิชาการนะ กดแชร์ออกไปครับนะเมื่อกดแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ
อ้าวทำไมไม่มีใครเลยอ่ะ
ไม่รู้สินะ
มีสี่ลูกตาเนี่ยบอยเขาดูสิ
อ่ะดูได้แล้วนะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามแล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้นะ ใครจะดูก็ถามได้นะครับนะต้องมีผู้แชร์นะครับนะกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์นะก็ ไพ่ยิปซีก็มีหลายแบบนะ อย่างแบบเนี้ยเป็นไพ่การ์ตูนอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นความรู้ทั้งนั้นอ่ะ มันจริงมันดูได้หมดละแต่แค่เพียงว่าคนเราเนี่ยจะเอาความรู้นี้ไหมเท่านั้นเองหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ยมันยากถ้ายากจริงๆอ่ะให้เน้นไปที่ไพ่ยิปซีหรือว่าอะไรนะ
เอา เอาให้หมีเอาให้ดูหมี
ไหนว่าไพ่หมีอ๋ออย่างเนี้ยไพ่หมีอย่างเงี้ย
ภาพ แต่
นะ เบดดี้แบร์นะไพ่หมี
เท สดีแต่
Teddy bear นะไพ่หมีอย่างเงี้ยเป็นความรู้ประเภทหนึ่งก็เอามาถามได้แล้วนะใครจะถามก็ถามไม่ถามก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะสุดท้ายแล้วเวลามันก็ไปนะมันวิ่งมันไปเรื่อยๆพอถึงเวลาผมก็ต้องออกจากรายการนะเอามาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามใครบอกว่าช่วงนี้การเงินการทองไม่ดีหรือว่าไม่สามารถที่จะหาเงินหาทองได้คล่องตัว ให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านนะครับในการเสริมดวงเสริมราศี สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิริชิโยวิริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรชิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิมาพระมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพระมาจมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิริชิโยวิริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรชิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรสมติชามินาสังสิมาพระมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพระมาจมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายาวิริชิโยวิริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรชิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร
หน่อย
หน่อยสามีเขารู้สึกหรือยังว่าเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สามีเขารู้ตัวหรือยังคะ
ว่ามา
ว่าเรารู้แล้วว่าเขาแอบไปนอนกับคนอื่นเมื่อคืนเย็นนี้เขาจะมาเคลียร์กับเราไหมคะ
จริงๆผมไม่ค่อยอยากดูนะคำถามเนี่ยนะ ไอ้คำถามเรื่องสามีผัวเมียผมดูแค่ว่าดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันนะจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะตอบไอ้เรื่องสามีผัวเมียก็ดูว่าเขาจะมาเคลียร์กับคุณไหมเอาแค่นี้แหละนะเขาจะเคลียร์ปัญหากับคุณไหม ตอบแค่นี้นะ มันลำบากใจเหลือเกินแต่เขาก็ต้องมาเคลียร์ครับนะ มันลำบากใจแต่เขาก็ต้องมาเคลียร์ไพ่เจ็ดไม้เท้านี่อาจจะมีอารมณ์ขุ่นมัวกันมั่งนะเรื่องสามีคุณแต่เราไม่ได้บอกว่าจะทะเลาะหรือไม่ทะเลาะแต่ว่าอารมณ์มันขุ่นมัว นะ ถ้าไอ้นี่กันก็อาจจะมีการโต้เถียงกันตอบได้แค่นี้นะ เขาอาจจะมาเคลียร์แต่ลำบากใจเหลือเกินที่จะมาเคลียร์ นะกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ นะ จริงๆผมไม่อยากดูเรื่องแบบนี้เลยแต่ผมบอกว่าเขาลำบากใจที่จะมาเคลียร์
ทะเลาะกันแน่เลย
อะไรนะ
มันต้องทะเลาะกันแน่
มันต้องทะเลาะกันแน่นอนอยู่แล้วครับผมบอกได้แค่นี้นะมันมีการทะเลาะกันแน่นอนอยู่แล้วนะกดแชร์ออกไปแซ่เวลาก็หมดแล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะ ก็อย่างที่บอกนะครับนะเวลามาผมให้ดูที่คำว่าสดเสร็จแล้วให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามก็มีแต่ลูกตาเข้ามานะพอลูกตาเข้ามาก็ไม่มีใครถามอะไรผมก็งงเหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไรนะให้พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามานะ ผมจะตอบเฉพาะตอนที่มีคำว่าสดนะถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วผมว่าหมดรายการแล้วนะเนี่ยจริงๆเอาตรงๆนะเอาละก็ ลูกตาที่มีอยู่ตอนนี้ก็ไม่มีใครถามอะไรผมแล้วผมไปแล้วนะสวัสดีครับ